มาแล้วสี่เซียน แล้วก็ของสุดใจพารวยและแม่ริ้วพารวยนะคะ ฮานอยรวมแม่นๆ วันนี้ แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 2 ของวันที่ 13 กันยายน 2568 นะคะ วันนี้เนาะ แม่เพนได้นำเสนอแนวทางฮานอยแยกและฮานอยรวมไปแล้ว 5 สำนักด้วยกัน ในคลิปนี้แม่เพนได้มาเพิ่มเติมอีก 6 สำนักด้วยกันนะคะ ฝากเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะค่ะ เป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะ ผู้ใดพาลูกพาหลานพาครอบครัวไปเที่ยวทางใดก็ขอให้เดินทางอย่างแคล้วคลาดปลอดภัย เที่ยวให้มีความสุขนะคะเนาะ วันนี้ตอนเย็นกลับบ้านก็มาลุ้นฮานอยกันต่อนะคะ มาค่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยพิเศษ เมื่อวานนี้บนออก 827 ล่างออก 25 แล้วก็ผลของฮานอยปกติบนออก 686 ล่างออก 26 แล้วก็ฮานอย VIP บนออก 575 ล่างออก 05 เนาะ ให้มี FC เมื่อวานนี้คอมเมนต์หาแม่เพ็ญว่า โอ้ย เจ้าก็ได้เว้าติดๆ ขัดๆ เนาะ ว่าซั่น กะมันเป็นจั่งใดฮู้ล่ะเนาะ แฮ่งตั้งใจ แฮ่งขัด แฮ่งติดค่ะ FC คันบ่ตั้งใจแน่ก็ไคแน่เนาะ คันตั้งใจแล้วแฮ่งติดขัด <laughs> ขัดกันการเว้าการว่านี่นะ จักเป็นหยังเนาะ <coughs> บาดนี้เฮามาเบิ่งผลงานของพี่พหัสเมื่อวานนี้วิ่งรูดให้เด่นที่ 2 รอง 7 นะคะ กอดคอกันมานะคะ 2 กับ 7 นะคะ มานอยพิเศษเนาะ 2 มาบนมาล่างเลยเนาะ มา 2 ฮานอย ส่วน 7 ก็มา 2 ฮานอย ก็จับคู่บ่เข้าคือกันนะคะ ส่วนของเซียนอุดร เมื่อวานวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 มาที่ 8 ตัวเด่นนอยปกติ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 4 รอง 6 มาที่ 6 ตัวรอง จับคู่เข้าที่ 68 ชุดรอง เลขออก 86 บนของฮานอยปกติ 1 ฮานอย ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 2 เม็ดเดียวนะคะ 2 มา 2 ฮานอย มาบนมาล่างนอยพิเศษ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของแม่ริ้วพารวย เมื่อวานนี้ก็เข้าเหมือนเดิมนะคะ มานอยพิเศษกับนอยปกติ 2 ฮานอยเนาะ เสียดายคันอันนี้ให้ 50 อันนี้ให้ 57 นี่เนาะ ได้บนล่างได้นี่ นอย VIP อีกเด้เนาะ เมื่อวันก่อนก็เข้าทั้ง 3 ฮานอย เด้งบนล่างนอย VIP เนาะ เมื่อวานนี้เข้า 2 ฮานอย ก็คือนอยพิเศษกับนอยปกตินะคะ ของแม่ริ้วพารวยเนาะ ผู้ใดอยากติดต่อสอบถามเรื่องการดูดวงกับแม่ริ้วก็ให้โทรเบอร์ 0804392186 เนาะ ถ้าผู้ใดว่าบ่เชื่อก็ให้ แอดไลน์เข้าไปแล้วก็วิดีโอคอลกับแม่ริ้วได้เลยนะคะเนาะ วิดีโอคอลคุยเรื่องการดูดวงนะคะ อ่ะ เอายังของสุดใจตัวนี้ ส่วนของสุดใจพารวยเนาะค่ะ สุดใจพารวยก็ให้วิ่งรูดเด่น 6 รอง 9 เมื่อวานนี้ 6 มา 1 ฮานอยเนาะค่ะ มาบนล่างนอยปกติ แต่ว่าจับคู่เข้าแค่ล่างเนาะ ให้มา 62 เลขออก 26 ค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมวันที่ 13 กันยายน 2568 วันนี้กันเลยนะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของแม่ริ้วกันก่อนเนาะ วันนี้ลืมเขียนเบอร์โทรให้ เอาตัวเก่าก็ได้เนาะ อ่ะ วันนี้ค่ะ แม่ริ้วพารวยวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 4 กับ 7 ชุดเด่น 2 ตัวมี 41 43 47 58 78 แล้วก็ชุดกัน 07 37 48 กับ 39 เมื่อวานนี้เพิ่นว่าแม่เพ็ญฟ้าวไปกินตำบักขามอ่อนเลยเว้าติดๆ ขัดๆ ว่าซั่น <laughs> มันแซ่บนะคะ FC เนาะ <laughs> อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ริ้วทำผลงานออกมาให้ FC ทั้งช่องได้สองฮานอยกันเนาะ ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ สำหรับวันนี้แม่ก็ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 4 กับ 7 ชุดเด่น 2 ตัวก็จะเป็น 41 43 47 58 78 ชุดกัน 07 37 48 กับ 39 เนาะ เบอร์โทรติดต่อหาแม่ริ้วนะคะ ผู้ใดสนใจอยากดูดวงกับแม่ก็ 0804392186 นะคะ ช่วย <coughs> แม่เพิ่นว่าขอให้แม่เพ็ญลงเบอร์โทรให้หน่อยเนาะ แม่อยาก เพื่อว่ามี FC ทั้งช่องอยากจะปรึกษาเรื่องการดูดวงเนาะ เรื่องโชคเรื่องลาภเนาะ ก็ปรึกษาแม่ได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ มาต่อที่ของสุดใจพารวยค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 6 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 64 62 69 ชุดรอง 74 72 และ 79 นะคะ สุดใจพารวยก็ช่วงนี้ไปอยู่โรงพยาบาลเนาะ เพราะว่าแม่ของสุดใจพารวยบ่สบายเนาะ อยู่ ICU นะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละเนาะ ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้ก็วิ่งรูดเด่น 6 รอง 9 เนาะ ก็มาที่ 6 ตัวเด่น จับคู่เข้าชุดเน้นเนาะ 62 เลขออก 26 ล่างของฮานอยปกติ 1 ฮานอย วันนี้สุดใจพารวยก็ให้วิ่งรูดเด่น 6 เหมือนเดิม รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 64 62 69 ชุดรอง 74 72 และ 79 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอของแม่ริ้วพารวย แล้วก็สุดใจพารวยแล้วแม่เพนก็จะพาไปตามอีกสี่เซียนนะคะ วันนี้แม่เพนได้เลขวิ่งท่าน้ำนนท์ของอาจารย์ตีแปดริ้วมาแล้วนะคะ แม่เพนจะเอามานำเสนอให้ FC ทั้งช่องเป็นคลิปต่อไปนะคะ
ไปเอานมเฉย
ไปเลยคำแพงแกงส้มอย่าเสียงดังนะ ทำดีๆ เดี๋ยวประตูหนีบมือ อ่ะโอเคค่ะ ไปต่อนะคะ
มือแม่มาทำไมล่ะ แม่บอกว่าอย่าบังกล้อง
แม่ไม่ได้บังกล้อง แม่ก็แค่เอากระดาษออกไง อ่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่น2รอง5จับคู่ให้ชุดเน้น21 23ชุดรอง51กับ53นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้4คู่เน้น2คู่รอง2คู่เหมือนเดิม เอาบ่เหมือนเดิมเมื่อวานนี้3ชุดเนาะ3เน้น3ชุดรอง3ชุด วันนี้เน้น2ชุดรอง2ชุด เมื่อวานก็เข้านะคะของเซียนโคราชให้มา68เลขออก86บนของฮานอยปกติวิ่งลูดเข้า1ตัวเนาะวันนี้ก็ให้วิ่งลูดเด่น2รอง5จับคู่ชุดเน้น21 23ชุดรอง51กับ53นะคะมาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ วันนี้เซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่น7รอง8จับคู่ชุดเน้น71 76 78ชุดรอง81 86 89นะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานเนาะของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดมา2ฮานอยนะคะ เด่น2เม็ดเดียวเนาะ2มาบนมาล่างนอยพิเศษเลย วันนี้ให้วิ่งลูดเด่น7รอง8ตัววิ่งตัวลูดมา2ตัวเนาะก็จับคู่ชุดเน้น71 76 78ชุดรอง81 86และ89นะคะแคปหน้าจอเอาของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่กันนะคะแคปหน้าจอได้แล้วไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้ค่ะเซียนอุดรท่านให้วิ่งลูดบนล่างมาเด่น3รอง4จับคู่ชุดเน้น2ตัวก็จะเป็น31กับ32ชุดรอง2ตัวก็จะเป็น41กับ43นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้ เมื่อวานเซียนอุดรให้วิ่งลูดเด่น8รอง9ตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่น8 1ฮานอยนะคะ ฮานอยปกติจับคู่ให้บ่เข่าเนาะเมื่อวานนี้ วันนี้ให้วิ่งลูดเด่นมา3รอง4จับคู่ชุดเน้น2ตัว31กับ32ชุดรอง2ตัวก็คือ41กับ43นั่นเองค่ะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของพี่พหัสกันค่ะ เมื่อวานเนาะ วันนี้ค่ะ วันนี้ขอโทษหลายๆ วันนี้ของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 6 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 65 กับ 67 ชุดรอง 01 กับ 09 นะคะ เมื่อวานเนาะของเพิ่นวิ่งรูดมาทั้งสองตัวมาด้วยกันเลยเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ กอดกอดคอกันมาเนาะ บนของฮานอยพิเศษ 2 กับ 7 ค่ะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 6 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 65 67 แล้วก็ชุดรอง 01 กับ 09 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ
ไม่อยากล็อกประตูได้ไหม
ไม่ได้ล็อกหรอก แคปหน้าจอเด้อจ้า วันนี้ขอให้ปังๆ กันทุกท่านทุกคน ทั้งผู้ให้และผู้รับเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังสมปรารถนาเด้อจ้า แม่เพ็ญกาขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญและครอบครัวของแม่เพ็ญมาตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ